Gossip บันเทิง
เย้ กลับมาในช่วงที่2ของรายการ Gossip บันเทิงค่ะ และช่วงนี้เราขอต้อนรับเฟย์ ฟางแก้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเฟย์
ใช่แก้วค่ะ
แก้วนะคะถูกต้อง อีนี่ตัวอะไรคะ
ฟางค่ะ
ทำไมฟางอย่างเงี้ยคะ
ฮะ
ฟากฟาง
เพื่อนหนูไปตกถนนไปรถคว่ำที่ไหนมาคะเนี่ย
พี่แดนให้เกียรติพิธีกรให้เกียรติผู้ร่วมรายการนิดนึงค่ะ
ฟาง
เกลียดแขกรับเชิญด้วยนะ
ฟางค่ะ
เกลียดแขกรับเชิญคนนี้มากเลยอะค่ะ
ย้ำนะคะฟางนะคะไม่ใช่เมียเช่าค่ะไม่ใช่เมียเช่าถึงว่าพ็อปจะคล้ายก็ตามแต่
เดี๋ยวถามก่อน
เอาออกก็ได้นะหนูไม่ว่ากัน
เอาออกได้ค่ะ
อ๋อเอาไปออกไปเลยนะเอาออกไปจากวงเลยเนาะแล้วจริงๆน้องฟางไปไหนคะวันนี้
ใช่สิ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปยึด
อันนี้ฟายค่ะ
ไม่ใช่
หลาถามถึงเรื่องของความแรงนะจ๊ะมีคนมาเต้นครับวง cover นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
ฉันอยากเห็นน่ะ
มีไหมมีตัวอย่างไหม
มีเหรอ
ขอดูตัวอย่างหน่อย
เอามาดูซิตัวอย่าง
โอ้ตาย
อ๋
อันนี้เป็น
แล้ว
อ
คนเดียวเฟยเคยดูอันนี้เหมือนกันเป็นคนเดียวแต่เขาตัดต่อ3คนนะคือ
อ๋อเพื่อจะได้เป็นเฟย์ฟางแก้ว
ใช่คือมีความพยายามมากมัน
เขาว่างจัดเหรอ
ท่อนอย่างนี้ไหม
นางใช้ความพยายามเถอะ
เขาว่างจัด อ๋อพยายาม
เขามีความพยาย
3
โอ้
าม
คนนี้ดีกว่า
ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ออกตั้งแต่แบบว่า
cover ตั้งแต่ teaser เพิ่งออกยังไม่มี MV
ยังเป็น teaser อยู่เลย
น่ากลัว
อือหือ
น่ารักมาก
ตั้งแต่ยังไม่มี MV นะเขาสามารถแบบ
inner นางแรงอ่ะ
คิดเรื่องขึ้นมา
คิด
อันนี้คิดเอง
เขาคิดไป
เอง
เหรอ
เอง
อ๋อคิดไปเอง
คิดไปเองคิดไป
อุ้ยส่วนคนนี้
อันนี้ทีมงานเรานีุ่นะ
ค้นๆอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่แต่คุ้นๆนั่นน่ะ
อันนี้ทีมงานกามิ
นางก็อยากเต้นบ้างอะไรบ้าง
พี่โตโต้ค่ะ
อ๋อโตโต้
พี่โตโต้
แต่เต้นเป๊ะอ่ะ นางเป็น choreographer หรือ
เป๊ะมา
นางเป๊ะ
เปล่า
ก
มาก
อ่ะ
นะฮะ